อุ้ย
ว้าย
โอ้ย
โอ้โห
ใหญ่เลยขนาดนี้เนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปลาไหลพันปี นี่เอาตัวใหญ่เลยเอาตัวใหญ่เลย
เอาแบบใหญ่ มี โอ้ย
เอาตัวใหญ่เลย
อีกหน่อยหนึ่งจะใหญ่เท่าข้อแขนปัดๆแล้ว
โอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดิทุกคน <laughs> ใจก็กลัวเฮ้ยกลัวนะจ๊ะ ใจก็กลัวนะคะอุ้ยอ่ะ
นะ
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเห็นแล้ว ไม่ออกอ่ะหนึ่งตัวโอ้โห
โอ้โห อู้ สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปันก็จะไปดักปลาไหลโดยการใช้ลันนะคะ อันนี้คือเหยื่อของมันนะคะ ปันใช้ปลาสับกับปลาร้ารวมกันสองอย่างเลยค่ะ ลองใช้ดูนะคะเผื่อมันเข้าดีกว่า เพราะว่าปลาร้ามีความหอมปันก็จะลองดูนะคะ แล้วปันก็จะไปแล้วนะคะ แต่จุดที่ปันจะไปอะมันมืดนะคะ ทุกคนแสงก็อาจจะไม่ค่อยมีแล้ว เพราะวันนี้อากาศครึ้มด้วย ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวปันก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นกันตอนเช้าทีเดียวนะคะ ทุกคนไปกันค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปดูปลาไหลที่ปันดักไว้แล้วนะคะ เช้าวันนี้อากาศเย็นสบาย มีก้อนเมฆเยอะมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ดูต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 ู ไปเราจะไปดูรังดักปลาไหลกันค่ะ อันนี้ปันก็จะดูแค่สองอันนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเมื่อก่อนน้ำเคยแห้ง ปันก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไป อันนี้จะดูเองนะ
แล้วที่เหลือ
เพื่อให้ตากล้องดู
อ้าวทำไมไม่ดูเองอะ
เพราะ ไม่ปันไม่กล้าดูเพราะปันไม่รู้ว่าข้างในมันมีงูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยปันชอบจินตนาการจับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะลองดูเอง เพราะว่าน้ำมันไม่เยอะ ดูทิ้งกระสอบไว้ข้างทางเลยอะ
แล้วมาทำไมทางเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> มันก็มีอีกทางหนึ่งนะ
เอาไปยังอ๋อ
เอาเอาไง นะอันนั้นอันนึง
มันต้องดึงขึ้นทางนี้ใช่ไหม
เออค่อยๆดึงเบาๆ นั่นแหละแล้วเอามือปิดปากเทน้ำออก มีตัวไหม ยังไง มีวี่แววเงียบ
เงียบ
ฮะ
เงียบกริบ โอ้ มันมี <laughs> มีมีมี
มี เอาเอาข้างหน้ามีอีกอันนึงอะไม่หวังไว้ก่อน
เอาตื่นเต้นจะกลับบ้านแล้วไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นมาพร้อมกัน
นี่นะ
เอออันนั้นแหละ
เออ เฮ้ยมันมีตัวมันมีตัว
อันนั้นมีปะ
ไม่รู้ค่ะ ไปอันนี้เดี๋ยวดีด้วยจังตามปันมาด้วย คือแบบ มันเบาแล้วมันเงียบไง เฮ้ยอันนี้ก็มีหรือว่าเหยื่อมัน มีมีมี
ก็ดูดิว่ามันเลื้อยเปล่าตรงตรงรูมันนะฮะ
ไม่เหลือไม่เหลือ
มันไม่เลื้อยเหรอ
ไปดูไปดูไป มันไม่เหลือค่ะมัน ไปหันไปทางนี้ รู้สึกว่าจะมีสองอันเลยนะคะเพราะมันหนักมาก
ใช่เปล่า เฮ้ยจริงดิ
จริง
ที่แรกเราคิดว่าไม่มีนะไอแอ่งเนี้ย เนาะ
ใช่
เออ มีเฉยเลย
ตักมั่วซั่ว
มีปะ
อุ้ยอะเออตกใจไม่มีอะไร
อะไร ไหน
เฮ้ยมันห่างมันเฉยๆห่างมันตกใจ
ห่างมันไหม ในกล้องมองไม่เห็น
บางที
ฮะจะทีเลยเหรอจะค่อยลุ้นทีเดียวเลยไหมอะ
โอเคค่ะ
เหลืออีกสองอันนะเอ้ยไม่ใช่เหลืออีกกี่อันนะ
แปะอ่ะ
เออเหลืออีกแปดอัน
อันที่สอง
อ่า
เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวสองอันนี้ปันก็จะเทก่อนนะคะปันรอไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเราก็เทไปเลย เดี๋ยวอีแปดอันเนี่ยเราค่อยไปดูนะคะ
อุ้ย
ว้าย
โอ้ย
โอ้โห
ใหญ่เลยขนาดนี้เนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปลาไหลพันปี
มีหูไหมเนี่ย
มันใหญ่จริงนะ
คือใหญ่จริง ใหญ่เลยขนาดนี้อ่ะตัวเนี้ย โอ้ยมันขึ้นมาได้นะ
ขึ้นมาไม่ได้แล้วรอบรอบนี้ขึ้นมาไม่ได้แล้วค่ะ
อ่ะดูอีกอันนึง เออเออ
อุ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ใหญ่ใหญ่ทั้งคู่
มันใหญ่มาก
มันใหญ่จนน่ากลัวนะครับ ตัวหนึ่งนี่โอ้โหมันจะใหญ่เลยขนาดนี้เนี่ย
เกือบครึ่งโลได้นะคะ
เออ
และอันนี้ก็คือเหยื่อปลาไหลกับปลาสับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาไหล
ผสมกัน
มัวแล้ว
<laughs> โทษทีโทษทีโทษที เหยื่อปลาปลาร้ากับปลาสับนะคะ
เออผสมกัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีแปดอัน
เออ
เดี๋ยวก็กลับมาเทที่นี่เลยอุ้ย ค่ะ
อย่าเพิ่งจะดูก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรอะ
ฮะ
รู้สึกเหมือนมันมี
ใช่เหรอ
ไม่รู้ เอ๊ะอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เทนะ น่ะ น่ะ น่ะ
มี
มีตัวหนึ่งนั่นไง
มี
อีหยาอีหยา น่ะก็ ต้องมีตัว ต้องมีตัวแน่ ไม่จะมองเห็นคนเดียวไม่ได้
หนัก เต็มเกือบเต็มบ้องอะ
ไป
จริง
ไปเรากลับบ้าน
เกือบเต็มบ้องเลย
เดี๋ยวเรา ทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะรีบกลับบ้านกันนะคะ
ไปลุ้นไปลุ้นกันครับ
ไปลุ้นกัน ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะมาเรามาเทเทกันเลยค่ะอันนี้สองอันเมื่อเช้า มารอลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ โอ้โหตัวใหญ่มากตัวนี้
ตัวนี้หัวเบลเลอร์เลยนะครับดู
เออ
ฮะอันนี้มีไหม
โอเค มีค่ะ
มีใช่ไหม
รู้สึกว่ามันมีมันยึกยักยึกยัก
โอ
วันนี้อัน้นี้ก็ใหญ่อันนี้ก็ใหญ่
ย ใหญ่อยู่ สามตัวแล้วรวมแล้วได้สาม อะไร
อันนี้มีอันนี้มี
มีเหรอ
มีค่ะ
ค่อยๆดิ เทดิ มันออกมาเอ้ยมีเห็นห่างแล้ว เฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้วหัวออกมาแล้วหัวออกมาแล้ว เออลง เออ
โอ้โห เฮ้ยวันนี้ได้แต่ไซส์ดีๆค่ะ
โอ
โอ้โห้ไซส์ดีจริงๆดูเบลอเบล่าเลย
ย
โอ้โห
เฮ้ย อันไหน
โอ้โห อันนี้เต็มกระบอกเลย
อันนี้ อันนี้ที่เต็มกระบอกอะ
เออใช่ใช่ใช่เราจับดูดิ เต็มลันเลยเดี๋ยวไปจะลองเทนะ
อุ้ย เออนับนับเลยว่ามีกี่ตัว
ค่ะ
ช้าช้าช้า รอดิออกมาไหม
เฮ้ยกลัวนะจ๊ะ ใจก็กลัวนะคะอุ้ยอ่ะ
นะ
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเห็นแล้ว ไม่ออกอ่ะหนึ่งตัวโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ใหญ่เลยขนาดนี้
แต่ว่ามันยังมีมันยังมีมันหนักมาก
เอาอีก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 ตัวที่สอง อุ้ยเห็นหางแล้วหางแล้วหางมาแล้ว หางมาแล้ว ปัดปัด ยังไง
เดี๋ยวก่อนจะเปิดอันนี้
อ๋อ จะดันลิ้นออก
ใช่ค่ะ มันไม่ออกค่ะ
จะออกจะออกจะออกเนี่ยขยับมาเรื่อยๆ
มัน คือแบบหัวมันกับไอ้นั่นมันมันไปเกี่ยวกันไง
เหรอ อ่ะให้มันเทให้มันลงไปก่อนดิ
นี่ค่ะทุกคน
โอเค
โอ้โห
อ่ะ
อันนี้มันตายแล้วเหรอ
ไม่ตายหรอกมั้ง
โอ้
สองตัว
คือมันต่อสู้กันแน่เลยอ่ะ
มันไม่ได้สู้กันคือมันพับกันหรือเปล่า
มันใหญ่ทั้งคู่ไง
หมดแล้วเหรอ
อันนี้ไม่มีค่ะ อันนี้ไม่มีค่ะ หมดแล้วค่ะ
ฮะหมดแล้ว
หมดแล้ว
กี่ตัว
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตัวใหญ่มาก
หกตัวอีกแล้ว
แต่ว่าวันนี้ได้ไซส์ใหญ่ๆเท่านั้นเลยนะคะทุกคน
หูย
ถ้าถามว่าแถวบ้านปันเนี่ยขายโลละกี่บาทอยู่ที่น่าจะร้อยห้าสิบบาทนะเท่าที่เห็นนะเนาะ
อืม
เพราะว่าลุงปันนะชอบซื้อกินมากเลยนะคะเวลามีคนมาขายให้เขาอะ นี่วันนี้ทุกคนต้องได้กินปลาไหลค่ะ
หลานสิบบ้อง
ได้มาหกตัว
หกตัวแล้วดูไซส์ได้แต่ตัว อืมยิ่งยิ่งตัวนี้ตัวตัวตัวเนี่ยหัวมันอะโอ้โหเบลอเลยหูออกอย่างไม่รู้
ยังมีอยู่ ครั้งก่อน ครั้งก่อนก็ทำกับข้าวกินไปแล้ว
อันนี้ก็กำลังชื่นชมความภูมิใจนะฮะ
<laughs> ภูมิใจอันนี้ก็เป็น เหยื่อปลาสับเหมือนเดิม
ใช่เหยื่อเหยื่อเหมือนเดิมปลาสับ
ก็ถือ ก็ถือว่าเข้าดีนะคือก่อนหน้านี้พวกเราก็จะใช้ปลาสับเหมือนเดิมนะคะแต่แม่บอกว่าลองใช้ปลาร้ามันจะเข้าดี เราก็เลยผสมกันไงปลาสับกับปลาร้า ก็คือปลาร้าปันมีไม่เยอะ เอาเป็นตัวตัวมาสับมาสับผสมกันอยากจะจับให้ดูมากเลยอะ
จับดิจับได้ไหม
จับได้นิดหน่อยคือแบบมันมันมันก็ยึกยักยึกยักอะ
ถุงมือเอาถุงมือไหม
อายา เดี๋ยวมัน
จับอยู่ไหมจับอยู่ไหม
จับอยู่ค่ะ
เอาแบบใหญ่
นี่เอาตัวใหญ่เลยเอาตัวใหญ่เลย
มี โอ้ ย
เอาตัวใหญ่เลย
อีกหน่อยหนึ่งจะใหญ่เท่าข้อแขนปัดๆแล้ว
โอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดิทุกคน <laughs> ใจก็กลัวแต่ว่ามันใหญ่มากไง
โอ้โห กลัวไหม
ไปกลัวแอบกลัวนิดนึง โอ้วันนี้ก็ภูมิใจมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวอันนี้คือมันหกตัวก็ได้กับข้าวหลายมือแล้วเราก็อาจจะกินไม่หมดเดี๋ยวส่วนหนึ่งปันก็จะเอาไปขายนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้ปันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าพี่ๆนะนะมีเมนูเด็ดๆหรือเหยื่อสุดเด็ดมาแนะนำปันปันได้นะคะเดี๋ยวปันก็จะลองไปทำตามดูนะคะเพื่อแบบปันดัก ปันดักสิบล้านมันเข้าสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นั่นแหละก็แนะนำปันได้นะคะเดี๋ยวปันก็จะลองไปดักดูค่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ